เออ ตึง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 ใครชื่อสุขเคเบอร์สักหนึ่งค่ะช่วงอันนี้ขอบคุณอะไรขอบคุณทิฟฟี่สีเขียวทิฟฟี่เทสัก เทพหน่อยใช่ครับ ขอเชิญที่สามท่านนะครับที่เอราวุธที่น้องวิทย์น้องแอร์และน้องโฟกัสและใช่แจ๊คแฟนฉัน ด้วยนะครับโอเค ท่านบอกว่าไทยทีไทยครัว205รถลาดีดือขอสรุปนะครับเฮ้ยก็จะกินแค่200หน้าเกมพศกันเด็ดเนี่ยโอ้ ก็การแล้วก็ ช่วงเป็น200หน้านี่ก็เป็น เพื่อนกัน200หน้าพวก แต่ก็เดือเป็น200แล้วก็ทันซีติก200หน้าด้วย โอเค ช่วงเวลานี้ขอบคุณค่ะคุณกระเทียมดีดีจีดีดี อาวันนาโนเดเตอร์สอาออสงครามเลย ผมขอบคุณนะครับ แล้วก็ดูจริงๆว่าช่วงเวลานี้ค่ะคนนั้นมีเนอะ แล้วดูจริงๆแล้วช่วงเวลานี้ขอบคุณ ช่วงเวลานี้ขอบคุณอะไรค่ะตรงนั้นอย่างนี้ส้นมีสวยที่รักดีใจ นาที141นะครับนาที148มาครับเดือดตึ้งนะครับขอตาครับพระมาสมานนาที148ครับตึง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 เดือดถูกครับพระมาสุปอนนาที149มาครับเดือดตึงครับนะมาขอเรื่องไหมหน้านี่ หน้าที่138หน้าที่100ดูว่านะเวลานี้ครับเป็นหน้าที่149ถูกครับ เวลานี้ครับเป็นนักแสดงจากเรื่องละครเรื่องนี้ของโป๊กลาวะดุเรสาวิวาด้วยครับหน้าที่150มาครับเดือดตึ้งเลยครับหน้าที่110ครับข้าจากข้าเลเลลาเลป้ามาสมตอนรับมาสมปอยป้ามาสมตอนไม่ใช่ นะครับบอกว่าป้ามันก็โดน บอกว่าป้ามาสมนชาขอต่อนะกัน พากันนอนกันดูว่า พากันนอนพากันนอนชาขอต่อนะกัน ป้ามาสมบัติหน้าที่148หน้าที่148ครับตึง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 นั่นเลยถูกครับหน้าที่150มาครับ นะครับโอ้ หน้าที่151มาครับเดือดเดือดตึงนะครับหน้าที่148มาใหม่มาครับเดือดตึงนะครับ ก่อนนะครับคุณไมนีจาวินหน้าที่148นะครับตอนนี้นี่รอครับตึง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 เดือดถูกครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับคุณวิชาวินนะครับจากข่าวต่างประเทศจากสถานีโทรทัศน์ไทยแล้วก็ดู คุณวิชาวินจากข่าวต่างประเทศดูจริงจริงๆครับขออภัยครับคุณวิชาวินนะครับนักสาขาประเทศกับสถานีโทรทัศน์วงข้าบุตรช่อง5ดูได้ดูอยู่นะครับ เมื่อที่อยู่นะครับโอเคจริงๆครับคุณวิชาวินนะครับจากข่าวต่างประเทศในสถานีโทรทัศน์กรมทัพบกช่อง5ในสุดยอดแฟนพันธุ์แท้กระเทยเศษหรือโอนิติครับ โอเคนะครับหน้าที่151มาครับดึงนะครับ ครับนะครับคุณ มิตรตูบีหน้าที่100น้องเพลนนะครับหน้าที่104หน้าที่151ครับดึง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 แล้วเดือดถูกครับในโฆษณาอิตาดับได้รางวัลทาราโซนิกอวอร์ดนะครับ ได้รับรางวัลจากในประกวดทาราตะกัดที่ได้ จากในประกวดทาราโซนิกอวอร์ด2020นะครับหน้าที่152มาครับดึงดึงดึงตึ้งหนึ่งครับ คณะเป็นแม่นอนบอกว่า นา มา มามาสาอารอยะสาอูบอกว่ามาอยู่ น่าดูลังเลยครับหน้าที่152กันตอนนี้นี่เนาะครับตึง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 ถูกครับตึง ไอเจ้าเป็นนอกเล่นนะครับจากที่กหนุ่มกัญชัยเนื้อคนตัดมุกเนียเลยครับโอ้ยใช่ครับ ครับน้องอายุตู้กับเมด้วยอาดูคู่กับหนุ่มกัญชัยรายการไอ้ดาดิชีเด็กออกอ่ะหน้าที่101หน้าจากนี้ในหน้าที่153มาครับเดือดตึ้งเลยครับ ท่านนะครับเป็นถึงจากไอ้นักเสื้อหลับใบตะกุดในกันอุตาราสุนกลางมดชกมวยอย่างนี้บอกว่า นักสนิทค่ะ หน้าที่153ต่อได้แน่นอนครับตึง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 ถูกครับ เนาะเล่นหรือความเทินนะครับหน้าที่จากเรื่องเป็นจากที่นักมวยรายการจากรายการทีมไฟทีนและต่อสู้กับนักของวุฒิพอยต์และก็จากละครที่โด่งดังคาเฟเลเดอะซีรีส์คืออะไรคืออะไรนะครับ หน้าที่154มาครับเดตึงนะครับ ขอนะเป็นที่ละครรายการเด็กของเราบอกว่าครูเขาคนนี้นะคะที่ได้หลายคนแล้วครับที่เป็นรายการเด็กของเรา โอ้แล้วก็ดู บอกว่า อางอ่ะหน้าที่หน้าที่จริงบอกว่าอ้างหน้าที่154ตอนนะหน้าแต่นี้ในหน้าที่154มาครับ ก็บอกว่าเป็นรายการเด็ก หรือวันนี้ยงหรือคนในดิบอกว่า อางคือชื่อจริงบอกว่าอางค่ะ ดูลังเลเราออกว่า อางทุกคนดูชอบชื่อจริงออกว่าชื่อจริงออกว่า อางค่ะ อ่านเขาชื่ออะไรออกว่าชื่อจริงออกว่าอ่านค่ะอ่านนะคะหน้าที่154ครับต้องออกแล้วเรียบร้อยครับตึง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 ได้เลยถูกครับตึง
มา ต้นกูต้นตรงนั้นมันต้นกลางหมานุก
ตามนักเล่นนะครับเจอครับที่ในที่กรกับสุกันนะของเวิร์กพอยต์รายการเกมกล่องกล่องนะครับรายการของเวิร์กพอยต์รายการเกมกล่องกล่องจากข่าวจากรายการเด็กของ
มันบอกว่ามันทำงานกลางคืนกัน ต้องเสียงกูอยู่เป็นเพื่อนว่าฉันไปถึง เมื่อ ที่ว่า มาเช้ามาเนี่ย
True Star และ True VC Spark Kids นะครับ
มาอยู่แล้วว่ามันชวน แม่ขนาดที่ชวนแม่ไปเลย
และเด็กละครเรื่องบอยรับที่ทำผงนานจากละครผงนาน
มาไปนู่นมั้ง ขาตาตรงไหนจะได้กุกบา
ผงนานเด็กละครเรื่องได้อะไรเรื่อง
คนเดียวกูก็ได้เลย
บงรักทงระบาดและก็รายการสารคดีทางช่อง 9 B1 B2 กับบูยี่สัปดาห์นายนะครับจากบู 90 สัปดาห์นาย19
ทำเองมาถึงบ้านเออ ว่าค้านไม่ว่าค้าน
มกราคมเวลาตี 1 ถึงตี 2ในรายการสารคดีจาก
มึงแควกขนาดนั้นมึงต้องแควกกันดูแควกไอ้ตามหัว
โดยจากรายการ
อย่าแควกเชือกขนาดนั้นไม่แควก
ฉลาดนาโรสถานีโทรทัศน์ทางนาทีเดินนายทีวี โอเคแล้วมาดูกับพุดดิ้งด้วยครับหน้าที่140หน้าที่156มาครับเดินตึ้งเลยครับ ขอตาครับขอตาครับอยู่มานี้แดนดี้ขอรายการนี้ราชานี
อ๋อมันเสียมันแควกเลย เออจ้ะ
เดือนราชานี
อ๋อเกิดนังดาว
เดือนราเสาร์อาทิตย์เดือนราเสาร์เดือนแดนดี้ละคร
เหนืออะไรมันทำเกี่ยวกับนั่งคันนะ
แล้วก็ดูแล้วก็ปัจจุบันนี้แดนดี้ละครรายการนี้นะครับ แล้วก็ดู ขอตาด้วยกันปัจจุบันนี้แดนดี้ละครรายการขอดาวค่ะขอเดี๋ยว
ประธาน
นะขอตามนังเลยบอกว่าขอต่อค่ะ
แต่ ชาใส่ชุดไทย เปลี่ยนมาใส่ชุดราตรี
พอเดี๋ยวดูนี่ก็ดูว่า คือ
แต่งงาน
ขอดาวให้กัน ขอต่อคนนี้ของว่านึกว่าหนึ่งชอบโอ้เดี๋ยวก่อน นะครับ30 วินาทีครับ ขอต่อค่ะขอต่อครับปัจจุบันนี้แดนที่เด็กอ่อนนะครับแดน ที่กองข่าวปัจจุบันนี้แดนที่เด็กอ่อนรายการใหม่เดือนราชานีโอเค ขอต่อได้กันขอต่อนะครับไม่ใช่นะครับ ผิดไม่ได้เขาไม่ได้โอ้โห
จะรับข้าวหน่อย
เราก็ดูจริงๆนะครับเอาใหม่ ติดตามต่อในช่วงหน้าครับ ค่ะคุณเจสานีมาชันทีวีสกีทีวีที่นาสังตินถ้าพ้นตอนนั้นได้นานีสมุมาม่าเคเดียเช่นซึ่งอนุหล่อนี้แน่นทุกดางก่อออกอร่อยมีตีและดันถึงวันนุกาซิเดมาตัวห้าจี เรียบร้อยนะครับ ข้ามดูทางกันแล้วถึง104หน้าที่154หน้าที่157การนั้นเป็นปัจจุบันนี้เป็นที่นะครับหน้าจากนี้หน้าที่156มาครับการนะครับปัจจุบันนี้เป็นที่กรายการเรื่องราวชานีเรื่องราวสาธิต แล้วก็ว่าสอยยุทธหน้าที่156ครับตลอดนั้นด้วยหรอครับตึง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 เออถูกครับสอยุทธจิราชยาจุบันนี้เป็นที่กรายการเรื่องราชานี้เรื่องราชานี้เรื่องราชเสาร์อาทิตย์แล้วก็สุกับช่อง3กับช่องเมชั่น3 พฤษภา 31รายการกองโชคดีก่อนที่เศษนะครับในเรตติ้งนาแลนถึงสุข ด้วยและก่อนที่เป็นรายการของช่อง7แล้วก็จะจัดนานหน้าหนึ่งที่จากการเรื่องเล่าข่าวหยีนะครับโอเคนะครับหน้าที่157มาครับเดือดตึงหนึ่งครับก็นะครับยายาเหมือนสัญญาหน้าที่158หน้าที่157มาแล้วนี่แล้วครับตึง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 ถูกครับ ได้หนึ่งความเธอนะครับ เยยะหุนัสซียสเกวันนะครับแต่จากผงงานดีๆก็คือเรื่องโชนานีที่นิกบุงที่ไคคอกิ่งกาสลองและคือหานางสตีเอสนะครับ รักคนอยากและก็หนังเรื่องแรกคู่หานางหนังเก่าแล้วก็ดีจากห้ากยนคู่หานางก็เป็นจากที่ฐานการสำเร็จนะคะและก็จะหนังภาพยนตร์เรื่องเดียวนะครับเรื่องแรกคู่หานางบริษัท GDS นะครับที่จะเรื่องร้องพี่ที่รักและก่อนจากนั้นหนังเรื่อง Fast with Fast and นะครับโอเค Fast and Dirt นะครับ หน้าที่158หน้าที่110หน้าที่148นะครับ ต่อไปหน้าที่149มาใหม่มาครับเดือดตึ้งเลยครับ ก็นะครับเบลล่ารานี หน้าที่104หน้าที่148ดอกแล้วนี่เนาะครับตึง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 เด็ดถูกครับวิจารณ์ละครเรื่องนี้บุพเพสันนิวาสนะครับโอเคหน้าที่158มาครับเด็ดตึงเลยครับ
ไม่ชอบ
ค่ะนะครับคุณมานิสานีวาสวรรณหน้าที่157นะ หน้าที่158นะก่อนหน้านี่เนาะครับนะครับไม่ใช่ครับ หน้าที่158ก่อนแล้วนี่เนาะครับตึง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 เลยถูกครับตึงในอีสานโยสุวรรณมาสุก27นี้นะ63นะครับเพจดิสเวลแล้วก็เพจจูจูจูและก็เจ้าของเพจไอดิสแล้วหรือเลิศแล้วก็จุดจุดจุดที่โด่งดังแล้วก็วันศุกร์27 สิงหาคมวันศุกร์27เพื่อในเดือนนี้นะคะวันศุกร์นี้ก็จะนอกจากนี้นะคะวันศุกร์27นอกจากนั้นวันพฤหัส26 มีนา63นะคะที่วันศุกร์ที่กตันตับเจ้าของทิสแล้วที่นอกจากนี้ที่ลิซ่าที่จับเขา ที่วันศุกร์27 มีนา63ที่จะเพลงจุดจุดจุดแล้วก็พิสและหรือเลิศแล้วก็วันศุกร์27 มีนา63และก่อนตอนวันศุกร์27 สิงหา64นะครับวันศุกร์27แล้วก็วันศุกร์27 สิงหา64นะครับที่ดอยรีดูยานเพลย์ลิสต์แล้วเดี๋ยวโด่งดังที่ผมดังมากที่สุดนะครับนอกจากนี้ยังมีลิซ่าลิสารันสุวรรณ ก็จะวันศุกร์27แล้วก็ศุกร์26 27เลยจะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะนังนะครับ แล้วก็วันศุกร์27แล้วก็วันศุกร์27 พฤษภาคม65แล้วก็วันศุกร์20แล้วก็จะนั่งหลังแล้วก็วันศุกร์27 สิงหา64วันศุกร์27 สิงหาแล้วก็ก่อนจะนั่งวันศุกร์27 พฤษภาคม65จะร้องเพลงวันศุกร์27 มีนา63นี่ครับร้องจุดจุดจุดแล้วก็จากเพลงไอทิสแล้วแล้วก็จุดจุดจุดแล้วก็เพลงไอทิสแล้ว แล้วก็จนถึงจะโด่งดังมากที่สุดที่แต่ก็ดูว่าที่สุดนะครับ ติดใจลาไม่พอพรุ่งนี้นะครับ เวลาไม่พรุ่งนี้เต้นพัสกันเด็กครับสวัสดีครับ